มันก็มีกระแสมาว่าตัดสินใจแล้วทำไมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานี่มันโลเลนี่หว่านี่คือไม้หลักปักขี้เลนปัญหาของสมาคมที่คุณแชมป์ลงมาเนี่ยมันเป็นปัญหาที่หนักหน่วงแล้วก็ใหญ่หลวงมากๆและเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่ไปก่อเอาไว้ด้วย สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้มีข่าวดีมาเล่าให้ฟังแนวโน้มที่เราจะได้กลับมาเตะเริ่มมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวพฤหัสบดีนี้คงจะได้มีการพูดคุยกับศบคอย่างเป็นทางการในการประชุมองค์รวมเดี๋ยวคงจะมีการประกาศออกมาอีกครั้งหนึ่งส่วนรายละเอียดเรื่องของข่าวดราม่าไทยลีก3เริ่มอยู่ในความสนใจของแฟนบอลมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะพูดให้ฟังเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันกลับไปกลับมาที่เขาบอกกันว่าเป็นไม้หลักปักขี้เลนเนี่ยผมมองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทางออกที่ดีที่สุดมันยังคงมีอยู่แต่จะอธิบายออกมาอย่างไรไม่จำเป็นต้องบอกว่าบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นเอาความถูกต้องเป็นที่ตั้งซึ่งเราก็รู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าความถูกต้องที่ว่านั้นมันคืออะไรส่วนหนึ่งเรื่องนะครับการทำหน้าที่ที่ผ่านมาในช่วงวิกฤตเนี่ยบางครั้งเนี่ยผมจะคอมเมนต์สมาคมแบบตรงๆนะครับแต่ยังไม่ได้ชี้ชัดไปที่การทำงานของใครบางครั้งเนี่ยนะครับผมพูดคำว่าสมาคมคงไม่ได้ติทั้งหมดแหละครับคนดีก็มีอยู่คนมีฝีมือที่ทำงานได้ก็มีอยู่และคนที่ต่อสู้กล้าเผชิญกับปัญหาก็ยังคงมีอยู่เอาเป็นว่าอันไหนไม่ดีก็พูดกันตรงๆอันไหนที่ดีก็ขอชื่นชมแต่วันนี้เดี๋ยวเล่าข่าว2มุมนะครับทั้งข่าวดีเรื่องของการที่อาจจะได้กลับมาเตะกันรูปแบบจะเป็นยังไงและก็ข่าวดราม่าของไทยลีก3ถ้าพร้อมแล้วตามผมมาครับผมขอเริ่มต้นเรื่องของข่าวดราม่าบนศึกไทยลีก3มันก่อนแล้วกันแล้วก็กลายเป็นประเด็นหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยสื่อก็นำเสนอไปในโลกออนไลน์หลายช่องทางผมเองเนี่ยก็มีโอกาสได้พูดคุยนำเสนอไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ2โซนที่มีปัญหาอยู่ก่อนหน้านี้คือโซนภาคเหนือแล้วก็โซนกรุงเทพและปริมณฑลฝ่ายจัดเนี่ยนะครับมีมติตัดจบในรอบโซนอย่างที่เราทราบกันก่อนหน้านี้จากสถานการณ์โควิดแต่ว่าในรอบ Regional Championship หรือว่ารอบ Champions League เดิมที่เราเรียกกันติดปากเนี่ยก็คือเอาแชมป์แต่ละโซนเนี่ยมาเจอกันรูปแบบเขามีการวางตุ๊กตาไว้เรียบร้อยแล้วว่าใครต้องเจอกับใครในโซนไหนนะครับแต่มันต้องหา2ทีมจากแต่ละโซนเนี่ยเข้าไปเล่นรวมกัน6โซนเป็น12ทีมแล้วก็ไปแย่งตั๋วขึ้นไทยลีก2เอา3ทีมจาก12ทีมโซนภาคเหนือเนี่ยนะครับอันดับ2แม่โจ้ยูไนเต็ด15นัดมี33แต้มวัดกับพิษณุโลกอันดับ3ที่แข่งน้อยกว่า1เกมคะแนนน้อยกว่า1แต้ม14นัด32คะแนนแต่ว่าที่เป็นการประชุมออนไลน์ก็สรุปให้พิษณุโลกเนี่ยขึ้นมาที่2เมื่อวัดกันจากผลงานการพบกันซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็มีการถกเถียงกันอยู่แล้วก็หาข้อสรุปไม่ได้จนเป็นที่มาของการให้พิษณุโลกเนี่ยได้เข้ารอบจากการโหวตของสโมสรสมาชิกที่อยู่ในโซนนั้นซึ่งเรื่องนี้แม่โจ้ก็ขอให้ทบทวนแล้วก็ระบุด้วยนะครับว่าจะขอสงวนสิทธิ์ในการต่อสู้ทางกฎหมายด้วยจริงๆมันมีรายละเอียดอยู่หลายขั้นตอนมากๆแต่ว่าผมพูดไปเนี่ยมันก็ไม่เกิดประโยชน์ละเพราะว่าณวันนี้เนี่ยมันยังเกิดการเปลี่ยนแปลงคำตัดสินได้ฉะนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวรอจุดสิ้นสุดดีกว่าส่วนโซนกรุงเทพและปริมณฑลอันดับ2นนทบุรีครับกับทางอันดับ3บางกอก FC เตะ20นัดเนี่ยมี 44 แต้มเท่ากันแต่ว่าให้บางกอกขึ้นมาที่ 2 เพราะว่าวัดที่ผลงาน head to head เจอกันครบ 2 นัดแล้วและ head to head เนี่ยดีกว่าทำให้นนทบุรีก็แย้งว่าการตัดจบกลางฤดูกาลแบบนี้เนี่ยมันควรจะวัดอันดับด้วยผลต่างประตูได้เสียซึ่งนนทบุรีเนี่ยดีกว่าซึ่งล่าสุดเนี่ยมันมีประเด็นขึ้นมาครับเพราะว่าคุณสิริพงษ์ซึ่งเป็นผู้จัดการทีมของพิษณุโลกเนี่ยมีการโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวเขาก็บอกระบุเป็นข้อความครับว่าอย่าเรียกว่าให้เข้าไปชี้แจงเลยครับเรียกว่าให้เข้าไปฟังและยอมรับชะตากรรมดีกว่าเราแพ้นะครับสมาคมเลือกตัดสินตามตารางคะแนนแข่งไม่เท่ากันก็เรื่องของจุดๆซวยไปจากนั้นเนี่ยนายสิริพงศ์ก็ไปโพสต์ต่อด้วยว่าบางกอก FC เตรียมตัวช้ำใจเพราะว่าเขาไม่ใช้ head to head มาวัดกันเขาวัดจากอันดับในตารางคะแนนณวันที่ 4 มกราคมจาก 2 โพสต์ดังกล่าวเนี่ยนะครับก็ทำให้โลกออนไลน์ก็ตีความกันว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยอาจจะพลิกแนวทางการคัดทีมไปรอบแชมเปี้ยนส์ลีกใน 2 โซนนี้บอกว่าคณะกรรมการอุทธรณ์ตัดสินมาแล้วเนี่ยจะเป็นจุดสิ้นสุดแต่ถ้าเข้าสภากรรมการอาจจะมีพลิกอีกก็มีความเป็นไปได้ส่วนโซนกรุงเทพเนี่ยถ้าเกิดคิดตามตารางคะแนนวันที่ 4 มกราคมจะให้นนทบุรีกลับมาเข้ารอบหรือไม่ก็ต้องดูนะครับเพราะว่าระเบียบเนี่ยเขียนไว้ว่าเมื่อจบฤดูกาลหากคะแนนเท่ากันจะจัดอันดับโดยดูผลงานจาก head to head ขณะที่คุณพาทิตสุภพงศ์เลขาธิการสมาคมก็ให้สัมภาษณ์กับกีฬาเดลินิวในประเด็นข้อร้องเรียนไทยลีก 3 เรื่องนี้ครับว่าสมาคมเนี่ยตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจขึ้นมาสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการประชุมในคณะถึงข้อมูลต่างๆแล้วก็วันที่ 19 เมื่อวานเนี่ยรวมถึงวันที่ 20 มกราคมวันนี้เนี่ยนะครับก็จะมีการเชิญคู่กรณีมาพูดคุยกันจากการสอบของคณะกรรมการแล้วก็ทราบว่าถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการตัดสินใดๆออกมานะครับแล้วคณะกรรมการเนี่ยจะประชุมถึงแนวทางในวันศุกร์ที่ 22 มกราคมซึ่งเรื่องนี้ต้องให้เวลาคณะกรรมการได้ทำงานเต็มที่พิจารณาข้อมูลต่างๆให้ถี่ถ้วนสรุปเนี่ยประกาศอย่างเป็นทางการของสมาคมยังไม่มาเลขาโจก็บอกอีกนะครับว่าเมื่อคณะกรรมการของพลตำรวจโทอำนวย นิ่มมโนเนี่ยประชุมได้ข้อสรุปแล้วก็ยังไม่ถือเป็นที่สิ้นสุดเพราะว่าต้องเสนอที่ประชุมสภากรรมการในวันที่ 27 มกราคมก็เป็นว่านะครับถึงวันนี้มันก็ไม่มีอะไรแน่นอนวันนี้ตัดสินอีกแบบหนึ่งวันพรุ่งนี้อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็มีความเป็นไปได้ฉะนั้นเนี่ยนะครับผมมองเรื่องนี้เป็นหลักเลยว่าการมอบหมายหน้าที่ให้ใครได้รับผิดชอบในการตัดสินเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยมันก็ควรจะไม่กลับไปมามันควรจะต้องคุยให้สะเด็ดน้ำก่อนเพราะว่านี่ไม่ใช่เคสแรกของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับการทำงานการมองกฎระเบียบการแข่งขันการมองกติกาต่างๆระเบียบเล่มเดียวกันแต่ตีความไม่เหมือนกันคนที่มีหน้าที่ในการถือค้อนก็คือคนที่ต้องตัดสินคุณแชมป์กรวีเนี่ยเป็นคนดูแลในเรื่องนี้โอเคไม่ว่าสโมสรจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยแน่นอนมันจะมีคนได้ประโยชน์เสียประโยชน์ฉะนั้นเนี่ยคุณแชมป์กรวีก็จะต้องโดนทั้งพอใจและไม่พอใจแต่ผมมองสิ่งสำคัญคือว่าคุณมอบอำนาจมาให้คุณแชมป์กรวีทำเขาทำเรียบร้อยคุณจะยึดระเบียบยังไงให้มันเกิดความเท่าเทียมและถูกต้องมากที่สุดและสิ่งสำคัญคือช่องโหว่ของกฎระเบียบหลังจากนี้มันก็จะเป็นกรณีศึกษาครับกลุ่มที่มีปัญหาโซนภาคเหนือแม่โจ้กับพิษณุโลกถ้าบอกว่าตัดจบฤดูกาลต้องชี้กันที่คะแนนจำนวนนัดที่แข่งเท่ากันไม่เท่ากันอันนี้ก็เป็นมุมที่พิษณุโลกสามารถต่อสู้ได้เพราะเขาบอกว่าแมตช์ที่ถูกเลื่อนไปนั้นไม่ใช่เขาเลื่อนเขาถูกสั่งเลื่อนโดยฝ่ายจัดการแข่งขัน มันก็มีกระแสมาว่าตัดสินใจแล้วทำไมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานี่มันโลเลนี่หว่านี่คือไม้หลักปักขี้เลนผมไม่ก้าวล่วงแล้วกันเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมติที่ออกมาเดี๋ยวสโมสรเขาก็ไปต่อสู้กันเองเราไม่สามารถจะมาชี้ชัดอะไรได้นะครับแต่เพียงแค่มองว่าระเบียบมันเขียนเอาไว้ซึ่งทุกคนก็น่าจะเข้าใจอยู่แล้วว่าพิจารณาเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลมันต้องนับจากอะไร 1 คะแนน 2 คือถ้าเกิดว่ามีแต้มเท่ากันผลงานการเจอกันคือ head to head จะถูกดึงมาพิจารณาเป็นอันดับ 2 รองจากคะแนนซึ่งกฎระเบียบพวกนี้มันหลอกกันไม่ได้และมันก็เป็นกฎระเบียบเล่มเดียวกันผมว่าวันนี้เนี่ยการมอบหมายหน้าที่ให้ใครได้ทำไปก่อนในขั้นตอนแรกมันมีสิ่งที่น่าสงสารและน่าเห็นใจอยู่อย่างหนึ่งครับตรงที่ว่าการทำงานก่อนหน้านี้หลายกรณีมันมีการกลับไปกลับมาแล้วคนที่ออกหน้าเพื่อต่อสู้กับปัญหาในตอนแรกเนี่ยเขาจะต้องมาเสียครับกับการเปลี่ยนแปลงอีกรอบหนึ่งทำให้สโมสรนั้นเกิดความไม่เชื่อมั่นอย่างในเคสก่อนหน้านี้กรณีของเชียงรายยูไนเต็ดที่กลับมาจากการแข่งขัน AFC Champions League แล้วก็ต้องกักตัว 14 วันถ้าใครจำมาได้ตอนนั้นไม่ว่าจะเป็นคุณกรวีหรือว่าคุณวรงค์ทิวทัศน์ก็ยืนกรานนะครับว่ายังไงเนี่ยต้องแข่งขันต่อห้ามเลื่อนแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับมันก็มีการเปลี่ยนคำตัดสินอีกสิ่งที่พร่ำพูดพร่ำบอกก็ไม่ได้ใช้จริงครับและก็ต้องเลื่อนโปรแกรมออกไปให้กับทางเชียงรายพูดถึงคุณแชมป์กรวีปริศนานันทกุลเนี่ยสมัยที่เขาทำอ่างทอง 9 ปีที่แล้วครับ 19 มกราคมเมื่อปี 2555 ตอนนั้นผมมีโอกาสนะครับได้ไปร่วมเสวนากับคุณแชมป์กรวีนี่แหละครับก็เป็นหนุ่มไฟแรงเลยก่อนที่จะไปเล่นสสเป็นนักการเมืองเนี่ยแหละครับแล้วก็มาทำงานที่สมาคมกีฬาฟุตบอลณตอนนั้นเนี่ยผมก็ยังทำงานที่สยามกีฬาแล้วก็ยังมีพี่พิพัฒน์มีคุณเอเครซี่แมนนะครับถือว่าเป็นกลุ่มคนที่รักฟุตบอลไปพูดคุยแล้วก็เสวนากันเรื่องของเยาวชนจะทำยังไงให้เยาวชนเนี่ยห่างไกลจากการเล่นการพนันนั่นแหละครับคือครั้งแรกที่ผมได้พูดคุยกับคุณแชมป์กรวีเพิ่งนึกได้เลยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังซะหน่อยนะครับผมเห็นถึงวิสัยทัศน์แล้วก็เห็นถึงการทำงานที่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่มองถึงปัญหาแล้วก็แก้ปัญหาแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องพูดกันตรงๆคือวันนี้ปัญหาของสมาคมที่คุณแชมป์ลงมาเนี่ยมันเป็นปัญหาที่หนักหน่วงแล้วก็ใหญ่หลวงมากๆและเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่ไปก่อเอาไว้ด้วยสิ่งที่ต้องชื่นชมเนี่ยก็คือว่าเขามีความกล้าที่จะเผชิญกับปัญหาแล้วไม่หนีปัญหาครับมุมเนี้ยผมให้กำลังใจและผมก็สังเกตนะครับว่าตั้งแต่ช่วงโควิดเนี่ยยาวมาก่อนในกรณีของ VAR เนี่ยผมก็เฝ้าติดตามการทำงานของสมาคมกีฬาฟุตบอลมาโดยตลอดคุณแชมป์กรวีเนี่ยถือว่าเป็นนักแก้ปัญหานะครับเขาจะออกมาในช่วงเวลาสถานการณ์ที่มันเป็นปัญหาวิกฤตอยู่บ่อยครั้งเหมือนกันแล้วก็พยายามที่จะรับฟังสโมสรเหมือนกันซึ่งคุณแชมป์กับกลุ่มลูกน้องคนทำงานเนี่ยก็ช่วยกันนะครับหาทางแก้ไขเจรจาแล้วก็ตัดสินใจหาทางเลือกให้กับสโมสรสมาชิกให้มันออกมาดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ปัญหาต้องยอมรับว่าช่วงที่ผ่านมามันรอบด้านจริงๆนี่คือสิ่งที่ ยังดีที่สมาคมยังมีคนแบบนี้อยู่ครับและก็มีทีมงานอีกหลายคนที่ร่วมกันทำงานกับทีมงานของคุณแชมป์กรวีในช่วงหลังเนี่ยโอเคเรื่องของการที่อาจจะดำเนินการช้าทำให้ลีกมันต้องหยุดพักไปก็ติกันไปตามเนื้อผ้าของการทำงานแต่วันนี้ก็พยายามเร่งมือหาทางประชุมกับทางศบคเพื่อหาทางมาเตะให้ได้ซึ่งการหารือเนี่ยก็คือการเตะแบบปิดแล้วก็เจรจากันเรื่องของการเดินทางข้ามจังหวัดของบางสโมสรที่ต้องมีการเย่าเยือนแล้วก็วางกำหนดวันที่จะกลับมาลงสนามเท่าที่มีการพูดคุยนะครับศบคเนี่ยไม่มีปัญหาในการเตะฟุตบอลอาชีพแบบปิดแต่จะต้องไปปรับในเรื่องของมาตรการในการป้องกันโรคเพิ่มเติมเขาก็อยากให้นักกีฬาเนี่ยได้ส่งแผนที่ชัดเจนว่าคุณมีความระมัดระวังในการเดินทางไปแข่งขันจริงๆหลังจากนี้นะครับเดี๋ยว 21 มกราคมไทยลีกก็จะประชุมร่วมกับทางศบควันพฤหัสนี้เกี่ยวกับการลงรายละเอียดเลยว่าแนวทางในการป้องกันโรคคำตอบของศบคจะออกมาเป็นอย่างไรแต่แนวโน้มผมว่าทิศทางค่อนข้างจะดีที่ศบคเนี่ยจะยอมผ่อนปรนให้อยู่แล้วซึ่งเนื้อหาจากการประชุมบางส่วนที่มีการเสนอกันในข่าวทางพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการเฉพาะกิจก็มีการบอกว่าถ้าจะกลับมาให้สวยเนี่ยต้องเตะช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์แต่ว่าเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยต้องรอผลในการพิจารณาวันพฤหัสบดีนี้แต่ว่าแนวทางในการประชุมวงเล็กเนี่ยผมว่ามันก็ต้องเอาข้อมูลตรงนี้มาคุยซึ่งกันและกันเพื่อให้เห็นแนวทางว่าเอ้ยมันไปต่อได้นะแล้วพฤหัสบดีนี้เนี่ยจะได้ไม่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือถ้าเกิดจะปรับเนี่ยก็ยังมีเวลาในการปรับกันทันแล้วพอเอาเข้าไปเสนอศบคใหญ่เนี่ยมันจะได้จบง่ายๆส่วนหนึ่งเรื่องเนี่ยนะครับแข่งขันเดินทางยังไงไปเล่นเย่าเยือนการเดินทางแบบเป็นกลุ่มเนี่ยจะมีการป้องกันกันอย่างไรหลีกเลี่ยงในการแวะสถานที่ที่ไม่จำเป็นเตะเสร็จแล้วจะกลับยังไงไทม์ไลน์เป็นยังไงผมว่าการพูดคุยค่อนข้างชัดเจนแต่หนึ่งเรื่องที่ต้องเคลียร์กันเลยก็คือว่าพฤหัสบดีนี้เนี่ยจะต้องเอาเรื่องของการตรวจสุขภาพนักกีฬาตรวจโรคโควิด -19 ซึ่งจริงๆมันมีการพูดคุยกันแล้วนะครับในวงเล็กเนี่ยแต่แนวทางชัดเจนเนี่ยเดี๋ยวก็คงต้องให้ทางกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเป็นคนชี้ด้วยว่าการตรวจแบบเดือนละครั้งเนี่ยมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคุณลืมไปได้เลยนะครับการตรวจแบบ3วันทีนึง72ชั่วโมงเนี่ยอันนี้ยากมากงบประมาณค่อนข้างจะเยอะเพราะฟุตบอลเนี่ยจริงยังไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงมากอันนี้คือข้อมูลนะครับจากที่สมาคมได้มีการพูดคุยกับการประชุมวงเล็กและก็นำเสนอในวันพฤหัสบดีนี้ซึ่งคิดว่าไม่น่ามีปัญหาแต่ว่าโปรแกรมเนี่ยคงต้องเร่งเตะแน่นอนและก็ต้องจบในเดือนเมษายนส่วนเรื่องของสัญญานักเตะที่ส่วนใหญ่จบมีนาคมหรือว่าบางทีมจบเมษาเนี่ยไอ้บางทีมที่ยังจบมีนาเนี่ยจะเอายังไงเพราะฤดูกาลเนี่ยมันต้องล่นไปแล้วแล้วปิดเมษาในกรอบของเวลาก็ต้องเปิดทางให้เล่น AFC Champions League ด้วยซึ่งโปรแกรมเนี่ยก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยยังไงก็ต้องแจ้งสโมสรเป็นระยะนะครับอย่าหายไปแบบนี้ต่อให้สมาคมยังไม่ได้คำตอบไหนก็ตามเนี่ยผมว่าควรจะอัปเดตด้วยการประชุมในทุกสัปดาห์เหมือนที่สโมสรสมาชิกเขาร้องขอไม่ใช่หายเงียบไปแบบนี้นะครับเหมือนช่วง2อาทิตย์ที่ผ่านมาถึงแม้จะไม่มีความเคลื่อนไหวในมุมมองคนทำงานแต่สโมสรสมาชิกเขาก็ร้อนใจแล้วก็อยากรู้ว่าจะให้เขาเคลื่อนไหวช่วยเหลือยังไงบ้างเพราะการกลับมาเตะเลยเนี่ยนอกจากทีมเขาซ้อมรออยู่แล้วแต่เรื่องของการจัดการแข่งขันเนี่ยมันหยุดไปครับยังไงมันต้องมีการพูดคุยเพื่อเตรียมความพร้อมกันฟุตบอลไทยกำลังจะกลับมาแล้วนะครับอะไรที่เราคิดว่า ช่วงนี้เราสามารถที่นำเสนอข่าวได้ก็ควรจะมาเล่าให้ฟังในมุมมองที่ผมคิดว่าอันไหนติเพื่อก่อก็ต้องบอกอันไหนที่เห็นใจและชื่นชมก็ต้องพูดเหมือนกันและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ติดตามพวกเราได้นะครับ2ช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับใน YouTube พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ทราบว่าผมลงคอนเทนต์แบบนี้ใหม่เมื่อไหร่และใน Facebook ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันได้วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ